สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Kengcmz นะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิว ID ยศ 2 ดาวเหลืองนะครับ ซึ่งเป็น ID ของผมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ160,000นะครับ แพ้800,000นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แพ้800,000 VR ครับ 17% QDS 0.1 Mission 2,009 ความแม่น 3% Survive 31% Headshot 12,000นะครับ ของแต่งตัวจะเหลือเป็นชุดมังกรนะครับ 5 วันนะครับ ปืนก็มีไม่เยอะนะครับ เพราะผมก็เล่นแต่ M4 เนาะ ก็จะมีเป็นพวก M ดำนะครับ M เงินสไนเลือดนะครับ FRF2 M200 นะครับ ปืน100 นัด M4 Champion นะครับ AK Predator ประจำยศของ 1 ดาวนะครับ แล้วก็ Predator M4 ของยศ 2 ดาวนะครับ พกทองนะครับ มีพก Golden Shower นะครับ ID มีอายุเกินกว่า 5 ปีนะครับ มาดูเกมไอเทมนะครับ เกมไอเทมก็เหลืออย่างละประมาณ 5 วันนะครับ พวกไอเทมตีบวกอะไรพวกนี้นะ SP เหลือ2ล้าน1นะครับ2ล้าน1แสนนะครับ DE มีให้ 1,200 นะครับ หลักๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่สถิตินะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับชนะและแพ้นะครับ SP 2 ล้านนะครับ ID ยืนยันตนเรียบร้อยนะครับ เป็นของผมเองนะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ผ่าน Facebook Line ID นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ